จงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านและพี่น้องทางบ้านด้วยค่ะ ชื่อวาสนา ศรีเพ็งค่ะ อายุห้าสิบปี อยู่ที่กำแพงเพชร เรียนหลักสูตรเจ็ดปีวิชารามและหลักสูตรหกเดือนแพทย์แผนไทยค้ำจุนโลกค่ะ จะมาส่งการบ้านค่ะ เรื่อง พึ่งพึ่งตนนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกด้วยความไม่รู้ก็เรียบเรียงยังไม่ถูกต้องก็ขอโทษด้วยนะคะ ตั้งแต่มาเรียนออนไลน์อะค่ะ ตอนเมื่อก่อนก็จะ มีอะไรจะแบบ พึ่งตน <laughs> หมายถึงว่า ยังไม่ค่อยรู้พึ่งตนเหมือนไป ไปช่วยให้ขอให้คนอื่นช่วยอะไรอย่างเงี้ย เราจะคิดเองไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วจะ มีหลายๆอย่าง แล้วตอนนี้พอมาเรียนออนไลน์พระอาจารย์บอกว่าพึ่งตนช่วยช่วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรา ดีขึ้นแล้วก็จะทำให้เราประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างแล้วได้มาพิสูจน์ตอนแรก ด้วยความไม่รู้ของเราเราก็ยังทำไม่ไม่นี่ ก็เลยมีกำลังใจบอกว่า ปลูกพึ่งตนเราคิดตอนแรกมีความกังวลกลัวกลัวว่าจะตัวเองอะออกมาจากงานแล้วมีโรคหลายๆอย่าง คิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ทำงานอย่างอื่นหนักๆกับเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะคิดว่ามันเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปทำงานหนักๆอาจจะทำให้เราแย่ไปใหญ่อะไร ก็เลย มันฟังพระอาจารย์บ่อยๆขึ้น เหมือนมันมีกำลังใจและหมู่มิตรดีจิตอาสาค่ะเราทำให้เหมือนมีกำลังใจว่า อืมเราเรากินมื้อเดียวเราแข็งแรงขึ้นเราจะลองไปทำงานดู ได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องนึง เราได้พึ่งตนละเราก็ไม่ต้องมาแบบเหมือนภาษาเหมือนอาพูดอะไรแบบเวลาเราป่วยเราเราทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขารับภาระแล้วเราก็ไม่มีเงินเรามาแบบเราไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีอุปสรรคกระทบบ่อยเราก็ต้องอดทน แล้วก็ให้อภัยพยายามท่องไว้ให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านอะไรอย่างเงี้ยก็พิจารณาแล้วตอนนี้ก็เลยฮึดสู้ว่าเราจะลองไปสิ ไปดูไปตัดอ้อยดู ลองไปตัดอ้อยดูถ้าไม่ได้ ถ้าเราไม่ไหวโรคเรากำเริบ เราก็จะไม่ตัดเราเราก็หยุดแสดงว่าเขาไม่ให้เราทำละ มันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็กล้าที่จะแบบจะลองไปถามเขาเลยนะคะไปถาม เพื่อนป้าเขาที่ไปตัดอ้อยรับจ้างอะค่ะไปถามเขาบอกว่าจะไหวหรือสภาพร่างกายผอมก็ผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาดูหนูเขาคิดว่าหนูไม่ไหวแน่นอนแต่ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าไปก็ได้นะแต่วิบากมันทำให้หนูไม่ได้ไปตรงนั้น มีคนมาจ้างมีป้าพี่พี่คนหนึ่งเขามามาจ้างให้หนูอ่ะเขาบอกว่าให้หนูไปทำงานบ้านให้เขาแล้วก็ไปไปขุดดินไปถางหญ้าอะไรให้เขาเนี่ยหนูก็เอา แล้วแล้วเขาก็มามาให้หนูไปทำเรื่อยๆแล้วก็มีป้าอีกคนนึงเขาเห็นแบบความที่เราทำได้ แล้วเขาก็ให้หนูไปปลูกข้าวโพด ไปช่วยดายหญ้าอะไรอย่างเงี้ย หนูหนูก็กล้าหนูบอกพระอาจารย์หนูหนูไม่ได้โลภนะหนูแต่หนูมีความอยากหาเงินหนูไม่ค่อยได้ไปฟังพระอาจารย์ไม่ได้เข้าซูมบ่อยๆ หนูก็อยาก แบบหาเงินเลี้ยงชีพบ้างแต่ก็มีความโลภก็สำนึกผิดอยู่ว่าเรายังมีติดตรงนี้อยู่แต่ก็คิดว่าท่านเข้าใจท่านก็ให้ยังพูดว่าถ้าเราเลี้ยงชีพไม่เป็นไรแต่เราอยากไปโลภอยากได้เยอะๆมันจะเป็นบาปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็พยายามเออว่า คิดว่าเลี้ยงชีพอู้เราทำได้แล้วนะเราเราหาเงินเลี้ยงชีพเราได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะเจอผัสสะอะไรอย่างหลายๆอย่าง แต่ร่างกายเรามันมันเจ็บป่วยอะไรมันปวดอะไรเงี้ยหนูก็สำนึกผิดว่าหนูไปเคยทำมาหนูจะไม่วิตกกับร่างกายตรงนี้หนูเวลามันปวดมันเจ็บหรืออะไรหนูก็จะสำนึกผิดว่า หนูทำมาหนูหนูขอโทษกับสัตว์กับคน พิจารณาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ยึดติดตรงที่มันปวดมันเจ็บ แล้วมันก็จะหายไปค่ะแล้วแล้วตอนนี้เราก็เราอยาก สร้างแบบอยากอยากให้มีพึ่งตนด้วยจิตใจเราอะค่ะหนูอยากอยากให้จิตใจเราพ้นทุกข์ อะไรอย่างเงี้ยก็เลย เดี๋ยวนี้ก็ได้มีงานเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะพอพึ่งตนได้ มีตอนนี้พี่ก็มาบอกให้ไปทำงานบ้านอีกก็บอกว่าหนูหนูวันนี้หนูมีเรียนค่ะมีเรียนที่ซูมหนูไปไม่ได้ไว้วันหลังนะอะไรอย่างเงี้ยจะมีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลยพวกป้าพวกพี่เขาบอกว่าให้ให้ไปทำงานบ้านวันนั้นก็ได้ไปทำอีก บอกว่าให้ไปทำงานบ้านได้ได้ตั้งสามวันสองวัน แล้วพี่น้าอีกคนนึงก็มาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูกอ้อยซ่อมอ้อยนะเดี๋ยวถ้ามีอ่ะป้าเขาบอกว่าถ้ามีเดี๋ยวจะมาบอกอีกเพราะว่าอย่างนี้ วันนี้ขอเรียนก่อนนะคะหนูก็บอก หนูก็เลยพระอาจารย์
ไม่ปิดอ่ะวาสนาไม่ วาสนาเปิดไมค์ใหม่ก่อน มันไม่ได้ยินเราหรือเปล่า วาสนาเสียงไม่มานะคะ
คุณวาสนาเปิดไมค์ก่อนครับเปิดไมค์
มันไม่ค่อยไอ้นี่ไม่เทเราก็จะพัก ไม่อยากโลภมากเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนถ้าทำได้หนูจะโลภมากค่ะอยากได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ได้ได้เงินมาจุนเจืออะไรแล้วตอนนี้หนูก็บอกว่าที่ฟังพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่า ให้ให้ปลูกผักที่มี ที่แบบว่าอะไรกินง่ายๆปลูกขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มีความอยากพึ่งตนเห็นที่ที่คนอื่นเขาว่างนะคะ หนูว่าเราจะไปขอเขาดีไหมนะถ้าเกิดเขาให้เรา เราได้ปลูกแบบพระอาจารย์ว่าผักที่มันปลูกง่ายๆก่อนแล้วเราได้พึ่งตนถึงแม้เราจะไม่ได้ไปรับจ้างเราก็จะปลูกผักไว้กิน ไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อวิกฤตมาอะไรเราเราติดขัดเรื่องพื้นที่เราไม่สามารถมันมีภาษาบ่อยๆเราก็ปลูกในกระถางเล็กๆน้อยๆเอาเราก็ยังมีไปซื้ออะไรบ้างอะค่ะเพราะเรายังไม่วิบากมากอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ขอบคุณค่ะที่ที่ให้หนูได้ได้พึ่งตนได้แล้วมีได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างและรู้สึกสำนึกผิดหลายๆอย่างกิเลสเยอะมากหนูก็จะพยายามทำต่อเท่าที่หนูได้ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้เนี่ยก็เป็นการบ้านที่พี่น้องชื่นใจกันมากเลยนะคะแบบเชิญป้อมค่ะ
เออขอบพระคุณมากครับสำหรับการบ้านอันนี้นะอ่าเจริญธรรมพี่วาสนา
จ้าแบบพี่ค่ะ
ได้คุยกันอีกแล้วนะ โอ้การบ้านที่น่าภาคภูมิใจเป็นการเลี้ยงชีพที่ดีที่สุดเลยเนาะ ชีพที่ดีที่สุดก็คือเราตรวจใจแล้วเราสบายไหม นะเราสบายแบบพอดีของเรานะวิบากดีก็จะดึงนะแทนที่เราจะไปฟัน ก็กลายเป็นว่าท่านก็มาประคองเราให้เราไปอยู่ใน อาชีพที่เราพอดีสำหรับกายเราพอดีเลยนะและจริงๆแล้วเนี่ยส่วนสำคัญที่สุดร่างกายของเราต้องเคลื่อนไหวนะครับผมมาอยู่ที่นี่นะ แล้วผมที่พิสูจน์ได้ที่สุดคือถ้าร่างกายเราไม่ได้เคลื่อนนานๆเนี่ยมันจะเย็นมากเลยผมนั่งพิมพ์คอมไปนะหูยอากาศที่นี่เมื่อเช้านี้เก้าองศา แปดถึงเก้าองศานะ ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวร่างกายนะรับรองเลย มือมันจะเย็นเท้ามันจะเย็นทรมานมากเลยนะพอเราไปเคลื่อนไหวถูพื้นนิดนึงนะจับนู่นจับนี่ขยับหน่อยนะรู้สึกอุ่นขึ้นน่ะ นั่นแหละคือกำลังของเราในการก้างร่างร่างกายของเราให้แข็งแรงนะแต่จิตใจเราเนี่ยชีวิตที่จริงที่เราเลี้ยงชีพคือเรามีความกล้าแล้วเรามีความมั่นใจไปตามลำดับที่เราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่านี่ความโลภละ เขาก็จะมาพอดีเท่าที่เราทำได้นะคนนู้นก็จะมาคนนี้ก็จะมาไม่ตกงานเลยเนาะ ถ้าเราไม่ต้องเรียกร้องเงินมากนะจะมาแบบรับรองไม่ขาดหรอกครับ ผมเคยลองคิดอยู่แล้วอาจารย์ก็เคยบอกถ้าเราไปทำงานฟรีแล้วเราขยันขนาดเนี้ย เขาจะปล่อยเราตายไหมเนี่ย
<laughs>
มีไหม แล้วที่สำคัญที่สุดนะตะกี้นะพี่พัฒนาค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้จักวิธีปลูกผักพื้นพื้นบ้านพื้นเมืองอะเนาะไม่ได้ผักพวกอ่อนแอ ใช่ไหม
จ้ะ
ที่มันต้องดูแลยากต้องไปเพาะต้นกล้าต้องไปให้ปุ๋ยต้องไปกันแมลงต้องไปไอ้นี่ปลูกแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บกินนะให้เขาแตกไปยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะ เหมือนกันเลยผมมากินที่นี่นะตอนแรกนะผมมาอยู่ที่ผมเป็นคนกรุงนะ ผมชอบผมรู้จักมาเลยว่า ผักบุ้งกวางตุ้งคะน้า ผักกาดขาว อะไรที่ขึ้นโต๊ะสุกี้เนี่ยผมรู้จักหมดเลย แต่อะไรรู้หันไปหลังส้มตำนะผมไม่เคยรู้จักเลย ผมรู้จักแค่ส้มตำแค่ไอตัวกะหล่ำอ่ะกับถั่วฝักยาวกับผักบุ้งแดงแค่เนี้ยที่กรุงเทพเขาขายอย่างนั้นน่ะ นอกนั้นเลยจากนั้นไปนะเขาถามผมอะไรผมไม่รู้จักสักอย่างเลย
ไม่รู้จักผักติ้วแน่เลยผักกระโดนรู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักอะไรเลย ไม่รู้จักอะไรเลยหัวติ้ว
<laughs>
<laughs> อย่าว่าจะผักเลยแค่พูดชื่ออย่างเดียวผมก็หัวติ้วแล้ว แล้วก็ <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่า มันไปติดรูปแบบรสของเขาน่ะเพราะเราเคยได้ยินอย่างนั้นฟังอย่างนั้นมาก่อนน่ะเราก็มีความชอบแบบนั้น พอมาเห็นรูปแบบหน้าตามันแปลกไปจากผักที่เราเคยกินนะเราชังเลยเพราะเรามีความชอบในใจแล้วน่ะ แล้วเราก็อ้างกิเลสก็จะบอกนะโอ้ยกินอย่างนั้นมันจะแข็งแรงได้ยังไง หญ้าป่าใบแหลมเห็นไหมครับที่เมื่อกี้พี่น้องขึ้นมันมาเนี่ย ริมถนนน่ะกรุงเทพยังขึ้นอยู่เลยนะ เราก็โอ้ยกินไม่ได้หรอกมันเป็นวัชพืช จะไปกินยังไงมันอยู่ข้างถนน ของกินมันต้องแบบว่าปลูกมาต้องขึ้นห้างอ่ะ ต้องสิ่งดีๆเนาะ เราก็คิดอย่างนั้นเราก็มีความชังมันทั้งหมดเลยชังมาทุกอย่างเลยรังเกียจมันหมดเลย แล้วเรารังเกียจนั่นแหละวิบากร้ายของเราที่เรามีความชังความชอบเนี่ยมันบดบังความเป็นจริงที่เราจะได้กุศลเท่าที่เราได้ ผมก็เลยมารู้จักพอมาเรียนรู้กับอาจารย์เก้าปีนี่แหละ มารู้จักอ่อมแซบ ใบย่านางเรียนรู้ไปเรื่อยน่ะคราวนี้เริ่มหัวไม่ติ้วแล้ว <laughs> ไปตามจังหวัดก็เริ่มกินแล้วก็เริ่มรู้สึกเฮ้ย อะไรไอ้อะไรที่มันเป็นหญ้าเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้หญ้าป่าใบแหลมเนี่ยที่ที่นี่เขาเรียกอะไรรู้ไหมพี่นิดหน่อยอาจารย์บอกว่าอย่าไปเรียกหญ้าให้เรียกผักป่าใบแหลม คนจะได้กล้ากิน
อืม <chuckles>
ไม่กล้ากินกันหรอกเขายังเกลียด <laughs> ไอ้หญ้าหญ้าอุ้ยหญ้ากินแล้วเหมือนวัวเหมือนควายนะจริงๆแล้ววัวเหมือนควายฉลาดนะ <laughs> กินแล้วแข็งแรงนะพอเดี๋ยวนี้ผมมากินนะเชื่อไหม พี่วาสนาผมมาอยู่ที่นี่นะเมื่อก่อนนี้นะอุณหภูมิแค่สิบกว่าองศานะผมตัวสั่นเลยนะอยู่ไม่ได้เลยจะหาของร้อนจะหามันเผาเคยเคยชินนะต้องกินของร้อนๆอย่างเดียวนะ พอมาอยู่ที่นี่นะ พอมากินผักพื้นบ้านนะอาจารย์พากินผักพื้นบ้านนะปรากฏว่ากินมาประมาณอาทิตย์กินมาตลอดแล้วล่ะแต่รู้สึกเอ๊ะทำไมเรายิ่งอยู่มันยิ่งเวลาอุณหภูมิมันลดลงทำไมเรายิ่งหนาวน้อยลง แล้วความเป็นหวัดเราจามเรากลับน้อยลงไปอุณหภูมิภายในร่างกายเราเย็นขึ้นแค่สัมผัสภายนอกเท่านั้นรู้สึกเย็นเท่านั้นเองแต่ข้างในเรารู้สึกอุ่นสบาย พอตอนหลังอาจารย์มาคายผมเลยเข้าใจว่า จริงๆแล้วเนี่ยผักพื้นบ้านเนี่ยเขาปลูกหน้าหนาวนะเขาขึ้นได้นะฝนตกเขาก็หนาวเขาขึ้นโตเร็วนะยิ่งตัดยิ่งแตกนะ แต่ผักบุ้งมาอยู่ที่นี่นะกวางตุ้งมาต้องยิ่ง ยิ่งปลูกยิ่งเหี่ยวยิ่งเล็กน่ะเขาไม่ได้โตมากกับอากาศแบบนี้เราก็ยิ่งกินก็ยิ่งไม่มีภูมิต้านทานใช่ไหม พอเรามาอยู่บริบทแถวเนี้ยแล้วเรากินเอาที่ปลูกง่าย
เอาเสียงไมค์ไมค์ปิดป้อม
เสียง
แล้วก็เหมือนกับเคยกินข้าวข้าวซ้อมมือไหมข้าวซ้อมมือใช่ป่ะ
ข้าวซ้อมมือหนูไม่เออพี่พี่ไม่ค่อยได้กินจ้ะน้องป้อม
แล้วตอนนี้พี่วาสนากินไหมกินใช่ไหม
ตอนนี้
ได้ทานไหม
กินกินมากส่วนมากจะเป็นข้าวขาวอะจ้ะ
อืมอืมแล้วมีความต่างระหว่างข้าวขาวกับข้าวซ้อมมือไหม
ก็จะมีจ้ะ
ใช่ไหม
ข้าวซ้อมมือจ้ะ
เหมือนกันเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คิดว่าข้าวขาวมันดีที่สุดนะเพราะมันสีสวยอ่ะ ชอบแบบนั้นก็ไปชังข้าวที่มันสีเข้มๆเคี้ยวแข็งๆอ่ะเราก็ชังมันอ่ะ เราก็ไม่เอาเนาะพอเดี๋ยวนี้มากินจากแพทย์วิถีธรรมนะมามากินปุ๊บนะผมไปกินข้าวขาวปุ๊บมันมีความต่างเลย ไม่อยู่ท้อง ไม่อยู่ท้องหิวเร็วก็หิวเร็วเนี่ยก็คือไม่อยู่ท้องนะกำลังก็ตกเร็วหมดแรงเร็วมากเลยแล้วกินบ่อยมากเลยพอกินข้าวซ้อมมือนะกินตามฤดูกาลนะอุ้ยแข็งแรงเลยอ่ะพอกลับไปกินข้าวขาวกินแล้วหมดแรงเลยเราจะเห็นความต่างก็เหมือนกันกับผัก ผักบางที่เนี่ยเขาก็เหมาะกับบางที่นะ แต่ผักบางที่ก็เหมาะอีกอย่างที่หนึ่งเนี่ยพี่วาสนาก็ดูเอาไอ้ที่เราเรียบง่ายที่สุดแล้วปลูกขึ้นน่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเขาขึ้นในภูมิอากาศของเราแถวนั้นนะปลูกไปเลยกินไปเถอะครับไม่เป็นไรหรอกหญ้าป่าใบแหลมก็กินได้ที่นี่ผมยังกินหญ้าป่าใบแหลมเลยตอนนี้เอามาลวกเอามากินสดกินดีมากเลยพระ ผักป่าใบแหลมนะ เนี่ยเราจะรู้สึกมั่น
มีกิเลสอยากได้อะค่ะน้องป้อม พอฟังพระอาจารย์แล้วมีกิเลสอยากได้ผักปืนนกไส้ แล้วก็อะไรนะที่ดาดอยดอยอะไรน่ะ
อืม ดาวดอยดาวดอย
จ้าที่ปลูกง่ายๆอะค่ะ
นี่ พี่น้องก็มาให้อยู่เนี่ยเดี๋ยวก็แจกจ่ายลองลองเสนอไปดูนะครับว่าพี่พี่น้องมีแจกจ่ายอยู่เราทำความดีขนาดนี้ก็เสนอไปเดี๋ยวพี่น้องก็ส่งพันธุ์ไปให้ ไม่ต้องกลัวอดเลยครับพันธุ์ที่นี่มีเยอะ <laughs> ยิ่งเด็ดยิ่งแตกตอนนี้ไม่อดเลยนะตอนนี้เพื่อเชื่อไหมครับว่าอยู่ที่นี่นะเมื่อก่อนต้องดูแลแปลงอย่างดีนะเดี๋ยวนี้อาจารย์ปล่อยน้ำไปนะ ไอ้ที่เราเหยียบเนี่ย มันมีทั้งคาดหัวแหวนมีทั้งหญ้าป่าเอ่อผักป่าใบแหลมมีทั้งปืนนกไส้ก็ดาวดอยเนี่ยเนาะมีทั้งหางอึ่งมีอะไรอาจารย์พาไปเก็บกินหมดเลยมันให้กินสดๆเลย <laughs> กินดีมากเลยกลับกลายมาตอนนี้เราจะไปเหยียบอะไรนะวินี่ก็กินได้นี่ก็กินได้เริ่มจะไม่อยากเหยียบที่เราเหยียบแล้ว <laughs> อยากจะไปเหยียบในบ่อน้ำแล้วก็ฝากแชร์ไว้และประสบการณ์ประมาณนี้นะครับว่าเป็นการบ้านที่ดีแล้วแล้วเราก็เห็นแล้วว่ากุศลมันจะนำพาให้เราไปเนี่ย มีชีวิตที่เรียบง่ายมากขึ้นและมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมีจิตใจที่แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็จิตใจที่ผาสุก ที่สำคัญคือใจไร้ทุกข์ใจดีงามนี่แหละคือการบ้านที่สูงที่สุดละก็เป็นกำลังใจให้กับวิวาสนามาถูกทางแล้วถ้าอะไรที่มันฝืดฝืนเกินไปเราก็หยุด ถ้าอะไรที่มันไปได้แล้วเรารู้สึกว่ามันเต็มกำลังแล้วไปได้อีกหน่อยก็เพียรให้เต็มที่ ถ้าไม่ได้เราก็พักพักข้างวางให้เต็มที่แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ไปกับบ้านที่ดีอันแรกเป็นประสบการณ์ประมาณนี้ครับพี่หน่อยเชิญเลยครับอนุโมทนา
ค่ะ
สาธุ
น้องป้อมค่ะ
ค่ะมีท่านอื่นจะเพิ่มไหมคะมีท่านใดจะเพิ่มไหมคะ อ่าถ้าไม่มีเราจะไปที่อาธรรมกรนะคะค่ะอวสนาอนุโมทนาค่ะ
สา